คลิปนี้นะครับผมนะครับจะมานะครับรีวิวนะครับถึงจุดชมวิวนะครับนะครับผมเพิ่ง สี่สิบห้า แบบแบบนะครับหยกๆเลยนะครับแล้วหลังจากเลเวล สี่สิบห้า แล้วนะครับนะครับก็นะครับตามเคยครับต้องมาขุดแร่นะครับเพื่อนะครับมา artifact นะครับที่เราจะต้องนะครับทำ quest กันต่อนะครับก็คือตัวนี้ครับแร่ผมไม่พอเดี๋ยวนะครับผมอนุญาตนะครับขอขุดแร่ก่อนนะครับนะครับก่อนอื่นเลยเราต้อง test ก่อนนะครับผมก็ยังไม่ได้ลองไปเหมือนกันนะครับว่าเลเวล สี่สิบห้า สามารถ warp มันที่ได้เลยหรือเปล่าหรือว่าต้องทำ quest หลักก่อนอ่ะ warp ไปครับ นะครับเห็นไหมครับว่ามันยังไปไม่ได้นะครับนะครับพอคุณเลเวล สี่สิบห้า แล้วคุณก็ยังไปไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับคุณจะต้องทำ quest ก่อนนะครับถึงจะไปได้นะครับไม่ใช่ว่าเลเวล สี่สิบห้า แล้วจะสามารถไปได้เลยเพราะฉะนั้นนะครับคุณต้องมาไล่ทำ quest จนกว่าจะถึงนะครับ ยี่สิบสองขีดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเรายังทำ quest ไม่ได้นะครับ เก็บแร่นะครับ ครับนะครับ artifact ไปก่อนครับนะครับขออนุญาตนะครับขุดแร่สักครู่ครับแล้วเดี๋ยวไปทำ quest เสร็จแล้วนะครับนะครับจะมาไล่นะครับจุดชมวิวนะครับนะครับแล้วก็นะครับกล่องนะครับเพื่อนๆเห็นกล่องตัวนี้ป่ะ หลายๆคนอ่ะมาถามนะครับว่ากล่องตัวนี้นะครับมันมีจุดเกิดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่ง่ายๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับคุณก็นะครับเกิดตรงนี้นะครับอ่ะนะครับจุดหนึ่งนะครับ ครับง่ายๆก่อนเลยนะครับจุดนี้นะครับแต่ผมนะครับไม่ทราบว่ามีจุดไหนเกิดบ้างนะครับแต่อันนี้อยู่ต้นไม้โลกนะครับอ่าต้นไม้โลกนะครับ channel สามเอ่อต้นไม้โลกสามครับอยู่ตรงหัวบอสนะครับเลยมานิดนึงนะครับผมไม่ทราบว่ากล่องพวกนี้มันเกิดที่เดิมตลอดหรือเปล่านะครับแต่กล่องพวกนี้นะครับได้ของดีมากของฟ้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยดูนะครับมันได้พวกแร่นะครับเนี่ยของค่อนข้างดีเลย มีคนมาถามอยู่นะครับแต่ว่าผมไม่ทราบว่ามันเกิดตรงไหนบ้างนะครับถ้าเกิดว่ารู้ข้อมูลยังไงเดี๋ยวจะมาทำบอกเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดว่ารู้ทุกกล่องนะครับมันเฮ้ยได้อุปกรณ์หายากด้วยมั้งครับมันเห็นเปล่านะครับได้กล่องอุปกรณ์หายากด้วยนะครับอย่างฟุกเลยนะครับ นะครับเห็นไหมครับได้กล่องอุปกรณ์หายากด้วยนะครับ แต่มันสุ่มนะครับขายได้ไหมเนี่ยโอ้โหชิบหายขายไม่ได้เพื่อนเอาจัดเลยไหมครับโบเข้าไป ชิบหายมันคอนงานพิเภกมั้งครับ ลองไปดูยัดสมุดนะครับได้อะไรนะครับยัดสมุดเพื่อนได้เลือดสองร้อยนะครับแล้วเราจะทำอะไรได้นอกจากยัดสมุดล่ะนะครับมันทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับโคตรซวยเลยได้ขอชีพคนอื่นนะครับ มันบวกหกนะครับได้ถูกเป้านะครับ ตัวนี้ครับ damage ป้องกันมอนเอ่อป้องกัน damage monster นะครับเอาเลือดสองร้อยแล้วกันยัดจะได้จบๆไปเพราะว่ามันไม่สามารถทำอย่างอื่นได้นะครับขายก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ก็ได้แต่ยัดสมุด นี่แหละครับนะครับจุดตรงนี้เดี๋ยวถ้าทราบนะครับจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่ามันมีจุดไหนเกิดอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขุดแร่ตามยถากรรมสักครู่ครับไม่มีปัญญาซื้อแร่นะครับ อย่าลืมฝากร้านเติมเกมมาจะติกเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับเติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปสแกนบาร์โค้ดได้ที่หน้าจอไม่ว่าเพื่อนๆจะเติมเกมไหนก็แล้วแต่ให้คิดถึงร้านเติมเกมมาจะติกเป็นร้านแรกนะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมสำหรับร้านเติมเกมมาจะติกนะครับเพื่อนๆครับสะดวกรวดเร็วแน่นอนครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับโปรแกรมเปิดหลายหน้าจออยู่วันนี้เรามีโปรแกรมมานำเสนอนะครับ ยู จี Phone เป็นโปรแกรมเปิดหลายหน้าจอช่วยแบ่งเบาภาระมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์เพื่อนนะครับให้ประหยัดค่าไฟประหยัดแบตนะครับเพิ่มอายุการใช้งานมือถือนะครับถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาอยู่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโปรแกรม U ยู จี โฟร์ นะครับผมนะครับเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับเลเวลสี่สิบห้าเสร็จแล้วนะครับเขาจะให้อัพนะครับ artifact ตัวนี้นะครับเป็นเลเวลแปดความ artifact ตัวนี้เป็นเลเวลแปดแล้วนะครับไอตัวนี้นะครับมันก็จะอัพได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับทำ quest หลักนะครับหรือว่าไปดูคลิปนะครับหนึ่งวันต้องทำอะไรแล้วนะครับเพื่อนๆจะไม่พลาดนะครับคือไม่พลาด quest ตัวนี้ครับท่านเพื่อนใครพลาด quest ตัวนี้คุณจะอัพไม่ได้เลยเพราะว่านะครับมันเชื่อมต่อนะครับกับ quest ตัวนี้นะครับพอหลังจากที่เรานะครับอัพเสร็จแล้วนะครับ artifact เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้นะครับ quest มาคุณกด quest ปั๊บนะครับมันก็จะ warp นะครับมาที่ map ตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะมาไล่หาจุดชมวิวกันนะครับ เรานะครับไปเริ่มตั้งแต่ map แรกกันเลยนะครับเพื่อนะครับเอาสัตว์แดงนะครับ map แรกนะครับนะครับหนึ่งทับหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับนะครับเรานะครับก็ไปหานะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังนะครับไม่รู้นะครับถ้าเกิดว่าคุณนะครับมาดูนะครับคลิปผมนะครับคุณเห็นจุดแบบนี้ป่ะให้คุณเดินนะครับไปที่จุดแบบนี้ครับ แล้วนะครับคุณก็นะครับไปกดดูได้เลยไปครับ นะครับจุดที่สองนะครับนะครับ จะอยู่บริเวณนี้ครับเนี่ย warp ลงมาเลยนะครับ นะครับ warp ลงมาแล้วเพื่อนก็กดดูครับ พอเราเพื่อนกดดูเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดดูที่ map ครับ กดนะครับ อี ซี ข้ามไปเลยครับให้คุณกดดูที่ map ตรงนี้ครับถ้านะครับตรงนี้ครบสองทับสองแสดงว่านะครับ map นั้นนะครับครบแล้วนะครับนะครับเดี๋ยวเราจะไล่กันทีละ map เลยเมื่อคุณทำครบนะครับสิ่งที่คุณจะได้นะครับก็คือนะครับตัวนี้ครับจุดชมวิวนะครับเลเวลสี่สิบห้าก็คือนกแดงที่เราจะทำกันนะครับไม่ใช่ตรงนี้นะครับนะครับหลายๆคนนึกว่าตรงนี้นะครับไม่ใช่นะครับมาตรงนี้นะครับมันติดเลเวลนะครับอ่านะครับตรงนี้มันติดเลเวลนะครับไม่ใช่ตรงนี้นะครับตัวละครแดงหรือว่านกแดงตรงนี้นะครับ นะครับคนละอันกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เลเวลสี่สิบห้าแล้วคุณนะครับก็มาทำได้เลย เพราะว่าตอนนี้นะครับผมนะครับยังไม่มีนกแดงนะครับเพราะว่านกนะครับมันบวกค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวได้มาเดี๋ยวดูนะครับว่านะครับนะครับมันได้อะไรบ้างครับไป map ที่สองกันต่อเลยครับ ไปครับ map ที่สองนะครับ warp ลงไปครับ มาถึง map ที่สองนะครับนะครับ map ที่สองนะครับก็มีสองที่เช่นเดียวกันนะครับนะครับตรงนี้ครับ map ที่สองนะครับตรงนี้กับตรงนี้นะครับอ่ะเพื่อนครับใครนะครับที่ยังไม่เปิดดูปั๊บนะครับเพื่อนของคุณอาจจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับต้องไปเปิดก่อนถึงจะขึ้นแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามาดู stream ผมคุณก็ทำได้เลยนะครับเดินมาตามผมได้เลยนะครับ สำหรับ map ที่สามนะครับมันจะมีทั้งหมดห้าจุดนะครับตรงนี้นะครับหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับสองนะครับตรงนี้สามนะครับแล้วก็ตรงนี้สี่จุดที่ห้าตรงนี้นะครับมันจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามาอยู่บนเขาให้เพื่อนๆนะครับเงยหน้าขึ้นไปนิดนึงนะครับบางทีนะครับนะครับจอบอะมันกลมกลืนนะครับนะครับกับพวกต้นไม้อะไรเงี้ยมันอาจจะมองยากนิดนึงนะครับตอนที่คุณวิ่งมาหาเนี่ยคุณอาจจะหาไม่เจอนะมันอยู่บริเวณนั้นนะครับนะครับให้คุณอ่ะเวลาคุณวิ่งไปนะครับให้คุณติ๊กแบบนี้ครับ นะครับพอเราคุณมาดูนะครับคลิปผมนะครับคุณก็ติ๊กไปเลยครับแบบนี้ครับนะครับให้วิ่งแบบนี้แล้วก็หาบริเวณนั้นนะครับบางทีก็เงยหน้าขึ้นไปหน่อยนะครับมันอยู่บนเขานะครับ map ที่สามก็ครบแล้วนะครับมีทั้งหมดห้าจุดนะครับเราก็ไป map ที่สี่กันต่อเลยครับ ก็คือที่เมืองนะครับน่ารำคาญที่สุดนะครับเพราะว่าอะไรนะครับมัน lag นะครับ map ที่สี่ตรงนี้นะครับจะมีอยู่สี่จุดนะครับอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ตรงนะครับข้างล่างอีกสามจุดนะครับแต่ละจุดเนี่ยนะครับดูดีๆนะครับมันจะซ่อนอยู่หรือว่านะครับมันจะค่อนข้างนะครับกลมกลืนนะครับกับพื้นที่นั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนเดินไปนะครับดูดีๆนะครับบางทีแอบอยู่ในบ้านในหลืบนะครับมีคนยืนบังอยู่มองไม่เห็นนะครับนะครับ อ่ะนะครับไป map ต่อไปครับนะครับค่อยๆดูนะครับแล้วก็นะครับนะครับมันจะมีอย่างเช่นเมืองนะครับมันจะมี map แบบนี้ต่อดูด้วยนะครับก็คืออยู่ในโซนเดียวกันนะครับให้คุณดูด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีนะครับตรงซ้ายเนี่ยนะครับมันไม่มีแบบนี้ขึ้นนะครับแสดงว่านะครับมันไม่มีจุดชมวิวนะครับคุณกดเลื่อนดูด้วยนะครับทุก map นะครับอ่านะครับมีห้าอันนะครับไป warp ลงไปครับ นะครับค่อยๆกดเลื่อนดูทีละอันทีละอันนะครับ map อูทันการ์ดนะครับนะครับก็มีทั้งหมดห้าจุดนะครับเมื่อสังเกตไหมยังแสบเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณเดินมาตรงนี้นะครับคุณมองไม่เห็นนะไม่เห็นไหมครับว่าจอบมันอยู่ตรงไหนนะครับเห็นไหมมันเอามาตั้งไว้ตรงนี้นะครับแม่โคตรแสบเลยนะครับ <laughs> มันเอามาแอบไว้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนวิ่งไปหาดูดีๆนะครับมันชอบแอบตามหลืบตามมุมอย่างนี้นะครับสำหรับอุทันการ์ดนะครับมีห้าจุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับไป map ต่อไปครับ สำหรับทางแยกเฮอร์โมดนะครับนะครับก็มีทั้งหมดนะครับหกจุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็ครบแล้วนะครับทางแยกนะครับโฮโมดนะครับ นะครับสุสานแห่งทล็อกนะครับนะครับก็มีทั้งหมดนะครับ สี่จุดนะครับสุสานสุสานแห่งทล็อกชั้นหนึ่งนะครับนะครับจุดแรกตรงนี้จุดที่สองตรงนี้นะครับจุดที่สามตรงนี้จุดที่สี่นะครับนะครับลงไปดูใกล้ๆนิดนึงนะครับนะครับเห็นไหมครับมันจะบังอยู่บอสมันจะบังอยู่นะอ่านะครับประมาณนี้ครับสุสานแห่งทล็อกนะครับชั้นหนึ่งนะครับต่อไปเราจะไปสุสานแห่งทล็อกชั้นสองครับ ดูดวงดีว่ะนะครับมานะครับไล่เปิดจุดนะครับนะครับเจอพอดีเลยนะครับนะครับฟุกนะครับเจอกล่องทองว่ะนะครับ นะครับได้ของฟ้าอีกแล้วนะครับ นะครับจะจะได้อะไรวะรอบนี้นะครับดูดิ นะครับขอไปของอาชีพเราหน่อยเถอะวะ โบเข้าไปอาชีพหายนะครับเรียบร้อยนะครับมีดสั้นเข่งขลึมนะครับขายไม่ได้นะครับไปยัดสมุดต่อนะครับ damage critical หนึ่งเปอร์ครับยัดลงไปปะโถไอเราก็นึกว่านะครับจะดวงดีนะแม่ มานะครับสุสานนะครับแห่งท็อกชั้นสองนะครับก็มีทั้งหมดสี่ที่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนะครับไปนะครับที่ต่อไปกันเลยนะครับนะครับใกล้ถึงฝันแล้วนะครับนะครับนกแดงเรานะเฮ้ยเพื่อนเจออีกแล้วว่ะนะครับอุบ้า นะครับมาเปิดจุดชมวิวนะครับเจอสองกล่องแล้วว่ะ ครับรอบนี้นะครับมันจะได้ของตัวเองหรือเปล่าวะนะครับตื่นเต้นไหว <laughs> นะครับของฝันนะครับนะครับคูณสอง นะครับได้กล่องมาวะ พอได้ได้ระดับแดงด้วยนะครับไอชิบหาย นะครับสีแดงกูมาหาพระแสงอะไรเนี่ยนะครับได้จุดนี้สองเม็ดไอชิบหายไม่ได้ของฟ้านะครับเวรกรรม ดีเกินไปอีกคุณพระช่วย นะครับก็นะครับถิ่นฐานนะครับนะครับซากโบราณนะครับก็มีทั้งหมดสามจุดนะครับทั้งนี้นะครับหนึ่งนะครับตรงนี้สองนะครับแล้วก็หัวบนสามแม่นะครับอุตส่าห์เจอกล่องทองนะครับดันเป็นของดีเกินไปนะครับเอามาหาพระแสงอะไรว่าสีแดงเว้งกรรมนะครับไปจุดอื่นก็ต่อเลยเผื่อเจออีกนะครับเฮ้ยอะไรทองทองวะ อ๋อเมื่อไม่ใช่ครับไอเวนเอ้ยมันหลอนไปแล้วว่ะ นะครับซากโบราณนะครับแห่งทองนะครับชั้นบนนะครับก็มีทั้งหมดสี่จุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนะครับไปกันต่อเลยนะครับไป นะครับหน้าผาที่ซ่อนอยู่นะครับนะครับมีแค่นะครับอันเดียวเท่านั้นนะครับ map ที่เรามาทำ quest วากิลี่มืดโหดๆนะครับที่พระมันอยู่ใต้สะพานนะครับเบื้องตรงนี้นะครับอย่างโหดเลยนะครับ นะครับมีอยู่จุดเดียวนะครับไปครับ map ต่อไปครับ มาถึงนะครับครับ map นะครับนะครับปลากราซี่นะครับปลากราซี่นะครับมีทั้งหมดห้าจุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับนะครับไปครับ map ต่อไปครับผมนะครับสำหรับ map ต่อไปภูเขาเอเชียนะครับมีทั้งหมดนะครับนะครับสองจุดนะครับภูเขาเอเชีย สำหรับภูเขาเอเชียนะครับผมแนะนำนะครับใครที่นะครับจะมาขุดนะครับครับเดี๋ยวผมว้าลงไปให้ดูครับภูเขาเอเชียนะครับนะครับเยอะมากถ้าเกิดว่าใครนะครับต้องการดันพลังนะครับโดยที่คุณไม่ต้องเติมเงินหรือว่าเติมน้อยๆผมแนะนำให้คุณนะครับมาขุดของเหล่านี้แล้วก็ไปคราฟของนะครับที่นี่นะครับมันจะมีนะครับพวกของขุดพวกนี้นะครับเห็นไหมครับเต็มเลยนะครับขึ้นตลอดทางเลยคุณขุดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนลงไปถึงข้างล่างนะครับนะครับขุดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะครับขุดลงไปถึงล่างพอไปถึงล่างเสร็จแล้วนะครับคุณก็กดนะครับวาร์ปกลับมาตรงนี้ใหม่ครับแล้วก็ไล่ขุดอยู่แบบนี้นะครับผมรับรองได้เลยนะครับว่าตัวละครเพื่อนๆนะครับเติบโตแน่นอนนะครับนะครับโดยที่เรานะครับไม่ต้องเติมเยอะแต่มันต้องเสียเวลาในการขุดซะหน่อยนะครับนะครับสำหรับใครที่อยากนะครับมีพลังโดยที่แบบไม่ต้องเติมเยอะนะครับแต่ต้องขยันขุดหน่อยนะจะไปเอาอย่างสุลต่านไม่ได้นะครับ รับนะครับแมปนี้นะครับมาจากงงนิดนึงนะครับหุบเขานะครับลึกหมาป่าขาวนะครับนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับนะครับคือนะครับคุณวาร์ปลงมาเนี่ยนะครับมันเหมือนนะครับว่าแผนที่มันจะใหญ่นะครับตรงนี้ระหว่างตรงนี้นะครับจริงๆแล้วมันไม่ใหญ่นะครับคุณกระโดดข้ามไปหน่อยนี่ก็ถึงฝั่งนี้แล้วนะครับครับมันคือนิดเดียวเองนะครับ แต่ว่ามันอยู่บนภูเขานะครับนะครับคุณอาจจะงงนะครับ นะครับคุณเดินเข้าไปบนภูเขาหน่อยนะครับ เมื่อแบบนี้นะถ้าเกิดว่านะครับใครมาหานะครับ คุณไม่ต้องงงนะครับคุณต้องเดินขึ้นมาบนภูเขาหน่อยนะครับ นะครับมันอยู่ตรงข้ามกันนิดเดียวเองนะครับเห็นไหมครับนะครับมันอยู่ตรงข้ามกันนิดเดียวเองนะครับนะครับถ้าดูในแผนที่นะครับมันเหมือนจะใหญ่นะภูเขานะครับ เออภูเขาลึกหมาป่าขาวนะครับมีสองที่นะครับเนี่ยในนี้แผนที่มองเห็นไหมครับว่าเหมือนมันไกลกันนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับนะครับมาอยู่แค่ตรงข้างหน้าเองนะครับสำหรับแบบนี้นะครับมันอย่างงนะครับ ครับนะครับ map ต่อไปคือป้อมอุทกานะครับป้อมอุทกาเนี่ยมันจะงงนิดนึงนะครับพอเราคุณ warp นะครับลงบอสมาแล้วเนี่ยนะครับให้คุณนะครับกระโดดลงมานะเดี๋ยวผมกระโดดให้ดูครับ คุณ warp ลงบอสมานะครับมันแอบอยู่นะครับมันเดินจะงงๆหน่อยนะครับอ่ะนะครับนะครับ แม่ใครมันขยันชวนจังวะอีเวนเอ้ย แม่ นะครับให้คุณเดินขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับแล้วก็หันไปทางซ้ายครับอ่าหันไปทางซ้ายนะนะครับแล้วให้คุณนะครับกระโดดนะครับกระโดดโบ้เข้าไปเลยนะครับแล้วก็กระโดดอีกรอบนึงนะครับอ่านะครับมันจะโผล่มาตรงนะครับตรงจุดที่สองพอดีเลยนะครับนะครับป้อมอุทการนะครับมีสองจุดนะครับ เดี๋ยวผมกดดูก่อนนะครับเพราะอันนี้มันจะงงนิดนึงครับผมเดินหาทางมาต้องนานนะครับเห็นอยู่นะครับแต่กระโดดมาไม่ได้ไหมครับ ป้อมอุทการนะครับมีตรงนี้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับนะครับอ่ะนะครับไปชั้นที่อื่นต่อไปเลยครับ สำหรับนะครับครับป้อมอุทการนะครับนะครับชั้นสองนะครับนะครับง่ายมากครับให้คุณนะครับ warp ลงหัวบอสนะครับนะครับเห็นไหมครับว่ามาอยู่ใกล้ๆบอสหมดเลยนะครับ warp ลงบอสนะครับแล้วก็เดินมาหน่อยหมุนนิดนึงนะครับป้อมอุทการชั้นสองนะครับนะครับมีสามนะครับสามที่นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ warp ลงหัวบอสมาเลยนะครับ นะครับครับป้อมอุทกาชั้นสามนะครับนะครับหายากมากนะครับเมื่อครับเดินดีๆนะครับป้อมอุทกานะครับคุณต้องกระโดดนะครับนะครับขึ้นมานะครับมาอยู่ข้างบนนี้นะครับมันเห็นไหมครับว่าป้อมอุทกามีทั้งหมดนะครับมันสามที่นะครับ นะครับทั้งหมดสามที่นะครับหนึ่ง สอง สามครับตรงนี้ไม่ยากตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับคุณต้องกระโดดแล้วก็พุ่งขึ้นไปครับส่วนตรงนี้นะครับนะครับให้คุณนะครับเดินมานะครับตรงนี้ครับ นะครับตรงหินตรงนี้ครับกระโดดขึ้นมาได้นะครับหรือว่าอยู่ข้างบนก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเดินขึ้นไปข้างบนนะครับนะครับกระโดดจากบนหินเนี่ยมาตรงนี้นะครับไม่งั้นไหมครับมันมาไม่ได้นะครับคือมันเป็นแบบนี้ครับ คุณต้องกระโดดสองรอบนะครับมันอาจจะหายตกเลยนะครับนะครับ นะครับเข้าไปข้างบนนะครับคุณต้องกระโดดสองรอบแล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับขึ้นไปตรงหินนะครับ เมื่อคุณจะขึ้นได้ไหมเนี่ย มันขึ้นได้อยู่วะ มันขึ้นไหมครับ อ่าขึ้นได้มันล่วงว่ะมันยากว่ะมันป้อมอุทการนะครับมันหาจุดยากมากครับ ทำไมโดดไม่ได้ล่ะอีเวนเออนะครับแล้วก็เดินมาหน่อยครับเอาชิบหายล่วงอีกไหมครับวันนี้กูจะถึงไหมเนี่ย นะครับครับมาทางนี้ครับแล้วคุณก็มองนะครับหันกลับไปข้างหลังเห็นไหมครับว่ามันอยู่ทางนู้นครับ มันจะถึงไหมขึ้นอีกก้อนหนึ่งนะครับ มาเอาให้สูงหน่อยครับอ่านะครับมาแล้วก็พุ่งมาเลยนะครับโบ๊ะบะนะครับ นะครับแล้วกระโดดสองทีนะครับอีกทีนึงนะครับกด ครับก็มาถึงนะครับแมปสุดท้ายนะครับนะครับที่นะครับทางแยกแลกนาล็อกนะครับมันทั้งหลายทั้งมวลนะครับนะครับก็คือมันจะมีลำบากอยู่นะครับคือตอนเลเวลสี่สิบแล้วก็สี่สิบ ห้า ตรงนี้นะครับคุณต้องนะครับเลเวลถึงก่อนนะครับสี่สิบห้านะครับแล้วมาถึงจะเข้านะครับมาเปิดจุดชมวิวได้ในกรณีการที่เพื่อนจะทำจุดชมวิวนะครับนะครับถ้าคุณมีนกฟ้าแล้วนะครับนะครับคุณนะครับไม่ต้องทำให้ไปทำตอนเลเวลสี่สิบห้าทีเดียวเลยนะครับมาดูคลิปผมนะครับตอนเลเวลสี่สิบห้าแล้วก็ทำนะครับทีเดียวเลยเพราะว่านะครับมันจะได้นะครับนกแดงนะครับก่อนหน้านี้ถามว่านะครับมันได้ไหมก็ได้นะครับเห็นไหมครับว่ามันได้รางวัลหมดเลยนะครับเนี่ยผมมาไล่ทำทีเดียวเลยนะครับเห็นไหมครับของเพียบเลยนะครับนะครับนกฟ้านะครับนกแดงเปิดนะครับนู่นนี่นั่นนะครับทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำให้เพื่อนนะครับทำตอนเลเวลสี่สิบห้าแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับยังไม่มีนกฟ้าคุณก็ทำนะครับสักเลเวลยี่เอ่อดูสักยี่สิบเปิดสักยี่สิบนะครับหรือว่าสี่สิบก็ได้นะครับมามาครับรับกันนะครับไป แล้วเพื่อนๆนะครับก็จะได้เห็นนะครับสำหรับนะครับจุดนะครับเกิดเอ่อกองทองนะครับเกิดด้วยนะครับไอ้จุดกองทองเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีโอกาสเกิดยังไงแต่ถ้าเกิดว่าข้อมูลที่ได้มาก็คือนะครับมันเกิดทุก map นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนนะครับต้องลองวิ่งไปหาดูเอาเองนะครับเราก็ได้นกแดงมาแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยครับเปิดกาชาเนี่ยรออะไรนะครับนะครับไปนะครับโบบะไปครับไปมันไป นะครับดูที่มันได้อะไรไหมครับมันไม่เคยห่อเลยเรียบร้อยไหมครับตามระเบียบ ไปครับ ค่อยมาทำตอนเลเวลสี่สิบห้านะครับทีเดียวจบๆไปเลยอ้าวไหมครับโอกาสครับได้นกทองก็วะเพื่อนฝันเลยนะครับมึงมาได้แดงตอนนี้ไม่ได้นะอีเวนกูทำมาต้องนานไหมครับ ปะโท ครับดูแสงสี มันฟ้านะกูว่าแล้วไหมครับซ้ำด้วยปะก็ไม่รู้เนี่ย ไปไหมครับเปิดครับ ไปครับ โบเข้าไป มันโบเข้าไป อ่ะนะครับนกแดงนะครับเราก็ได้มาแล้วครับ ก็เอามาใส่กันเลยนะครับนะครับหวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับเพื่อนๆนะครับได้ไม่มากก็น้อยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับถ้าผมมีข้อมูลดีๆนะครับก็จะมาทำบอนเพื่อนนะครับกว่าจะสี่สิบห้าได้นะครับเลือดตาแทบกระเด็นนะครับแล้วเดี๋ยวนะครับหลังอัปเดตวันที่สิบเอ็ดนะครับตีกันได้นะครับผมจะมานะครับอัปเดตเพื่อนอีกนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม